ศึกชายแดนไทย-กัมพูชาจบ จบแล้ว เหลือแค่ศึกการหึ่มหึ่มกันผ่านสันติวิธีหรือการเจรจาทางการทูต ถ้าจะต้องไปปะทะกันในคงคงไม่เหตุไม่มีเหตุอย่างนั้นแล้ว เพราะเราหึ่มหึ่มจะตัดน้ำตัดไฟอยู่แล้วแหละทางฝั่งปอยเปตอ่าเราเป็นพี่ใหญ่ครับ ไม่ใช่ใครจะมาใหญ่กว่าเรา เอ็งขู่มาข้าก็เอาคืนเหมือนกัน เห็นไหมฮะกองทัพเราพอเวลาจะทำจริงๆก็ทำแป๊บเดียว สองวันสามวันเท่านั้นเอง สมเด็จฮุนเซนถอยแล้ว ตามข่าวที่รู้มาเนี่ยนะ คือเมื่อวานเนี่ยผมนั่งนั่งดูข้อมูล ข้อมูลวงในของของกองทัพภาคสองก็ผ่านทางคุณเล็กวาสนานานุ่วมนี่แหละนักข่าวสายทหาร ผมก็ไปนั่งดูว่าเออ ไอ้เรื่องเจรจาเนี่ยมันจบลงได้ยังไง ปรากฏเขาเล่ามาอย่างนี้ครับ เขาบอกว่าพื้นดินเนี่ย เอางี้ก่อน ที่คนไทยเกิดกระแสนิยมคลั่งชาติ รักชาติรักแผ่นดินขึ้นมาเนี่ยมีส่วนหนึ่งที่มาจากปฏิบัติการ ไอ โอ ของทหารด้วย หน่วยสื่อสาร คุณจำได้ไหมถ้าคุณตามโซเชียลมีเดียของผม ผมจะโฟกัสไปที่หน่วยหน่วยหนึ่ง ที่เขาชอบเรียกว่าหน่วยหน่วยอะไรของเขาอะ หน่วย อะไรวะ อามาตย์ อะไรอะเป็นหน่วยชื่อแปลกๆ แต่ว่ามันจะเป็นหน่วยที่คล้ายๆกับพวก ซี ไอ เอ ของของไทยอ่ะเออผมเทียบอย่างนั้นแล้วกัน คล้ายๆ ซี ไอ เอ ของไทย คล้ายๆ เอ็ม ไอ ซิก ของอังกฤษก็ได้เออคล้ายๆอย่างนั้น แล้วเขาก็ปล่อยหน่วยนี้ออกมา ไอ้หน่วยนี้ผมจำได้แม่นเลย เป็นหน่วยที่ทหารเนี่ยเวลาเขาจะยึดอำนาจเนี่ยเขาจะปล่อยหน่วยนี้ออกไปก่อน มันเป็นหน่วยจารกรรมข้อมูลอ่ะ มันเป็นหน่วยป่วนเขาอ่ะ มันเป็นหน่วยโจมตีด้วยข้อมูล information อ่ะ มันเป็นหน่วยที่ใช้ข่าวสารโจมตี ปกติเนี่ยหน่วยนี้จะทำงานลับ ไม่มีใครเห็นตัวหรอก แต่วันนั้นมีภาพแถลงเปิดหน้าออกมา เออนี่นะ ปล่อยหน่วยจารกรรมออกไปแล้วนะสำหรับการปะทะชายแดนไทย-กัมพูชา ผมนั่งนับนิ้วเลยว่าไอ้หน่วยเนี้ย ไอ้หน่วยเนี้ย คือหน่วยที่ทำให้เกิดการปั่นป่วนในไทยได้ เป็นหน่วยที่พรรคฝ่ายค้านเนี่ยเคยมาไฟกับหน่วยนี้ แล้วเขาเอาหน่วยเนี้ยจากเดิมเนี่ยที่เอามาใช้ทางการเมือง ซึ่งมันควรต้องเอาไปใช้กับปัญหารบแบบเนี้ย แต่มันเอามาใช้ในการเมือง แล้วพอเขาเปลี่ยนมาใช้ให้มันถูกทางปุ๊บ โอ้โห มันตู้มเลย มันเกิดความปั่นป่วนขึ้นในโซเชียลมีเดีย อยู่ๆในคนไทยก็เกิดกระแส รักชาติรักแผ่นดินขึ้นมาแบบผิดปกติ เราต้องวางเป็นกลาง แล้วค่อยๆมองปัญหาที่เกิดขึ้น เราก็จะเริ่มเห็นว่าใครทำอะไรยังไงบ้าง ผมนี่โฟกัสที่หน่วยนี้เลย เพราะไอ้หน่วยเนี้ย ถ้ามันจะเอาจริงมันจะปั่นกันขึ้นมาจนกระทั่งรัฐบาลอาจจะคุมไม่อยู่ด้วยซ้ำ ซึ่งเป็นอย่างนั้นจริงๆ ใช้เวลาหลังจากปล่อยหน่วยนี้ออกมาเนี่ย ยุทธการสงครามข่าวสารเนี่ย พอเขาปล่อยหน่วยนี้ออกมาไม่กี่วัน เกิดกระแสชาตินิยมโจมตีกัมพูชา ไทย โดนกัมพูชาข่มเหง คนไทยข่มเหงกัมพูชา มีข้อมูลโต้กันไปโต้กันมา แล้วก็มาเอาข้อมูลด้านเดียวที่ไม่มีการตรวจสอบจากนักข่าวสายทหาร เอามาปล่อย เอามาปล่อย อ่า เราฟังเราก็เชื่อทั้งหมดโดยที่ไม่ได้ตรวจสอบ เพราะแม่งตรวจสอบอะไรไม่ได้ โซเชียลมีเดียส่งมาแค่ไหนอ่านแค่นั้น ซึ่งมันจริงไม่จริงเรายังไม่รู้เลย จนสุดท้าย เราก็ต้องกลับมาฟังว่า อ่า ทางกองทัพบกเขาจะว่ายังไง ทางกองทัพภาคเขาจะว่ายังไง สรุปมามีมาตรการ หนึ่ง สอง สาม สี่ ไม่ต่างจากรับลวงพราง คือเหมือนทหารเขาตั้งใจให้รัฐบาลหรือนายกเนี่ยโดนตำหนิ คือกัมพูชาไปโฟกัสที่นายกรัฐมนตรี ไปโฟกัสที่รองนายกรัฐมนตรีคุณอ้วนภูมิธรรมเวชยชัย ไปโฟกัสที่สองคนนี้ ในขณะที่ทหารที่เป็นฝ่ายจรยุทธ์เนี่ยขยับได้ปกติ และไม่มีใครรู้ความเคลื่อนไหวว่าทหารเตรียมตัวอะไรไว้ เตรียมกำลังเข้ายึดปอยเปตไว้ ฮุนเซนเลยต้องถอย เบื้องหลังเนี่ยสมเด็จฮุนเซนขนทหารที่เป็นหน่วยองครักษ์ของเขาเนี่ย ซึ่งมีอาวุธครบมือ ยุทธปกรณ์ครบมือที่สุดในกัมพูชา เป็นกองทัพอันดับหนึ่งของกรุงพนมเปญ ขนมาไว้ที่ปอยเปตประมาณ เจ็ดพัน กว่านายพร้อมรถยิงจรวดทันสมัยที่สุด คุณอย่าคิดว่ากัมพูชาไม่มีของ กัมพูชามีของ แต่มันอยู่ในกองทัพพิทักษ์ฮุนเซน มีอยู่ประมาณ เจ็ดพัน กว่านาย น่าจะเป็นรบพิเศษทั้งเซต เอามาติดชายแดนปอยเปต เอามาคุ้มครองคาสิโน ทหารไทยเราก็พุ่งไปที่คาสิโนเลย เขาบอกว่าคาสิโนตรงเนี้ยของปอยเปตเนี่ยเป็นแหล่งเศรษฐกิจของกัมพูชา ถ้าจะตีกับกัมพูชาเนี่ยต้องตีตำแหน่งนี้ นี่คือตำแหน่งจุดยุทธศาสตร์ที่ถ้าตีแล้วการสูญเสียน้อยที่สุด เห็นผลไวที่สุด ปรากฏยังไม่ทันได้ตัดไฟเลย แค่บอกจะตัดเขายกธงถอยเลย เพราะเขารู้ไง นักการเมืองเนี่ยมันต่อรอง แต่ทหารเนี่ยมันเอาจริง เพราะคำว่าลุกล้ำอธิปไตย เอาดินแดนไทยมาเนี่ยมันถูกปลูกฝังกันมาในค่ายทหารอยู่แล้ว คนไทยเราดูข่าวเรายังรักแผ่นดินเกิด คุณคิดว่าทหารที่มันอยู่ทั้งชีวิตไม่รักยิ่งกว่าคนทั่วไปที่เป็นพลเรือนอย่างเราเหรอ ถ้าจะบอกเป็นแผนทักษิณไหม อืม ผมว่ามัน มันคงทำไม่ได้ขนาดนั้นน่ะ มันคงทำไม่ได้ขนาดนั้นน่ะ ไม่มีใครควบคุมกองทัพได้หรอก ฝ่ายการเมืองยังห่างจากกองทัพเยอะ กองทัพเขาเหมือนเขาปล่อยให้รัฐบาลโดน และกองทัพก็สวนเลย ซึ่งในแง่การศึกสงคราม ถือว่าแม่ทัพภาคสองฉลาดมาก ก็ไปปะทะ ในขณะที่ภาพพึ่งพึ่งปะทะ ก็มีส่งคนไปเจรจากับแม่ทัพของเขาว่าจะรบจริงเปล่า อ่ะ ถ้ารบจริงก็เตรียมปะทะ คุยกันไปหลายรอบมากๆ จนสุดท้าย ถอยกำลังออกมา จุดปะทะเนี่ยที่เขาอ้างว่าทหารไทยทำให้กัมพูชาสูญเสียเนี่ยเป็นจุดปะทะในประเทศไทย ข้อมูลตรงนี้รอการตรวจสอบก่อน แต่มันคือข้อมูลที่กัมพูชายอมรับด้วยเหตุผลอะไรไม่ทราบได้ มันเป็นข้อมูลฝ่ายนึงอะ เอาข้อมูลที่คุณวาสนาเล่าก่อนละกัน คุณวาสนาเขาบอกว่า คุณเล็กวาสนาเขาบอกว่า พื้นที่ที่มีการปะทะกันที่ช่องบกอุบลราชธานีเนี่ย ที่อำเภอน้ำยืนเนี่ย ชายแดนไทยเนี่ยมันอยู่ประมาณตรงนี้ นี่คือชายแดน อ่านี่คือชายแดน อันนี้คือฝั่งไทย นี่ฝั่งกัมพูชา กัมพูชาเนี่ยเขาล้ำเข้ามาประมาณนี้ ไทยก็เลยยิงตอบโต้ไป แล้วกัมพูชาไม่ถอย พอเขาเอาแผนที่ทางอากาศ ออกมาปรากฏให้ดูว่ากัมพูชานะที่ล้ำเข้ามา ไทยยังอยู่ในพื้นที่ตัวเองนะ แล้วมันแผนที่ดาวเทียมมันเห็นชัดอะว่าล้ำเข้ามา พอเขาดูว่าล้ำเข้ามา เขาก็เลยต้องถอยกลับไป ปรากฏว่านายทหารระดับปฏิบัติการเนี่ยส่งข้อมูลมั่วไปให้แม่ทัพของกัมพูชา แม่ทัพกัมพูชาก็รายงานให้สมเด็จฮุนเซนว่าไทยลุกล้ำอธิปไตย ก็เลยมีความเข้าใจผิดในพื้นที่ อืม แต่ประเทศจะเปิดสงครามกันเพราะความเข้าใจผิด คุณเชื่อไหม อ่ะแต่นี่คือข้อมูลที่ฝ่ายทหารปล่อยออกมานะ อืม เอาละ เชื่อไม่เชื่อตอนนี้สงครามมันไม่มีก็ดีละ แต่นี่คือข้อเท็จจริงที่ ที่เขาปล่อยออกมาให้เราเข้าใจ คือจุดปะทะที่มีการปะทะกันน่ะ คือฝั่งไทย ในแผนที่ที่เขาปล่อยข้อมูลมาให้คนไทยรู้นะ เพราะคนกัมพูชาไม่ยอมรับ แล้วเขาถอยไป แต่เขาบอกมีปัจจัยหลายอย่าง ปัจจัยด้านสำคัญน่าจะเป็นที่ปอยเปต ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญ เขาเรียก เขาเรียกว่าจุดยุทธศาสตร์สำคัญ ถ้าไปดูในวรรณกรรมสามก๊ก เขาเรียกว่ากลศึกในการเผาคลังเสบียงคู่ต่อสู้ ทั้งโจโฉ ทั้งขมเบ้ง เขาใช้วิธีการเผา เผาเสบียง พอเผาเสบียงทหารแนวหน้าก็ต้องถอยกลับ เพราะอยู่ไม่ได้ ทหารไทยก็ใช้ยุทธวิธีแบบสามก๊ก พุ่งจะไปที่คลังเสบียงของกัมพูชาเลยคือปอยเปต แหล่งรายได้หลักที่เกินกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศกัมพูชา อยู่ที่ปอยเปต มาจากคาสิโน เว็บพนัน คอลเซ็นเตอร์ สีเทา ไม่อยากใช้คำว่าสีเทาเลยแม่งผิดกฎหมายทั้งนั้น เขาก็เลยจะตัดไฟฟ้า ตัดสัญญาณเน็ต เขาเลยจะตัดไฟฟ้าตัดสัญญาณเน็ตจากเรื่องนี้ แล้วคุณนึกสภาพ ถ้าเขาตีไปตรงนั้น และมันเป็นผลิตภัณฑ์มวลรวมของประเทศกัมพูชา แล้วกัมพูชาจะต้องสูญเสียรายได้ของประเทศไปครึ่งหนึ่งเลย คุณคิดอย่างนี้นะ พอไทยปิดปุ๊บ คนเจ็บคือกัมพูชาไม่ใช่ไทย กัมพูชามันเสียไปครึ่งหนึ่งเลยอะ เท่ากับงบประมาณในปีถัดไป จะเหลือแค่ครึ่งเดียวของทั้งประเทศ ถ้าต้องสู้กันระยะยาว สมเด็จฮุนเซนก็ฉลาด พอรู้ว่าพี่ไทยเอาจริง แล้วรอบนี้คนที่บัญชาการรบเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุด ไม่ใช่ฝ่ายการเมือง ไม่ใช่ฝ่ายการเมือง พอเป็นทหารเขาไม่ได้สนใจนี่ว่าคุณมีสายสัมพันธ์อะไรกันมา ครอบครัวคุณจะแน่นแฟ้นชิดชิดยังไง เขาไม่สนใจ เขาสนใจว่าถ้าไทยรบไทยต้องชนะ เขาเลยตีไปที่จุดยุทธศาสตร์ พอเขาจะตีปุ๊บ ไอ้ทางนี้ก็ต้องวิ่งออกมา แล้วหาจุดลงตัวของความเป็นกลางว่าจะถอยยังไงล่ะไม่ให้เสียหน้า มันก็เลยออกมาเป็นภาพเนี้ย เนี่ย ถอยยังไงไม่ให้เสียหน้า อ๋อ ระดับล่างรายงานผิด ถอยยังไงอ่ะ ไม่ให้เสียหน้า ถอยยังไงอ่ะ ฮึมฮึม ด่าประเทศกูมาตั้งหลายวัน ฮึมฮึม จะถอยยังไงไม่ให้ต้องเสียหน้า อ๋อ ระดับล่างรายงานผิด อะโถ ประเทศมึงนี่มันฉลาดเหลือเกิน รายงานผิดมึงจะเปิดสงครามกับกูเลย มันใช่จริงๆเหรอวะ อ่ะ นี่คือข้อมูลณเมื่อวานนี้ นี่คือข้อมูลณเมื่อวานนี้ ส่วนไอ้เรื่องที่หลายคนกังวลว่ากัมพูชาเนี่ยจะเอาไปขึ้นศาลโลกเนี่ย คุณไม่ต้องไปสนใจหรอกครับ เพราะว่าศาลโลกเนี่ยในปี สองพันห้าร้อยห้า เนี่ยไทยเราแพ้ที่ศาลโลก เราเสียเขาพระวิหารไป คนไทยทุกคนจำได้ว่าเราเนี่ยบอยคอตศาลโลก ไม่มีอีหน้าไหนหรอกครับ ที่จะเซ็นรับรองให้เราไปศาลโลกอีกครั้ง ถ้ามันมีคนอย่างนั้นอยู่ แผ่นดินไทยก็ต้องลุกกันเหมือนกัน พวกคุณกับพวกผมที่จับตาดูกันอยู่ว่าฝ่ายการเมืองจะแก้ปัญหายังไง ทหารเนี่ยเขาไม่เอาไปศาลโลกอยู่แล้ว เพราะมันเคยแพ้ แล้วพอเราไปดูข้อมูลเนี่ยศาลโลกเนี่ยจะออกหมายจับผู้นำอิสราเอล ศาลโลกจะออกหมายจับผู้นำอิสราเอล ชาติมหาอำนาจคว่ำบาตรศาลโลก ไม่ใช่ไทยเจ้าแรกที่คว่ำศาลโลก ชาติมหาอำนาจถ้าเขาเสียประโยชน์เขาก็ไม่เอาศาลโลก สรุปกติกาศาลโลกก็เหมือนแค่คนกลางคนหนึ่งที่เราไปยอมรับเอง ถ้าเราไม่ไปยอมรับเขาก็ไม่มีอำนาจมาสั่งเรา เพราะงั้นเรื่องศาลโลกไม่ต้องไปกลัว ต่อให้กัมพูชามันจะเหยงเหยงเหยงไปศาลโลก เราไม่ไปสักอย่าง มันตัดสินฝ่ายเดียวไม่ได้ มันตัดสินไม่ได้ แม้แต่ต่อให้มีการปะทะกัน ต่อให้มันเป็นสงครามแล้ว ศาลโลกก็ไม่ได้มีอำนาจมายุ่งได้ เว้นแต่ชาติมหาอำนาจตั้งใจแทรกแซงเรา ซึ่งเราถึงได้สร้างความสัมพันธ์ระหว่างจีน สหรัฐ มีความแนบแน่น ไม่ได้เอ็นเอียงไปฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งชัดเจน วางตัวเป็นกลางเพื่อไม่ให้เกิดการแทรกแซง แต่สหรัฐก็ยังแทรกแซงเราอยู่นั่นแหละ อันแน่นอนจีนก็มีว่าตอนหลังๆ ก็ไม่รู้ใครจะดีกว่ากันแล้ว แต่นี่คือบทบาทการเมืองของของไทยณวันนี้ ณวันนี้ที่มันเกิดขึ้น เราก็ต้องยอมรับ เราต้องยอมรับ ทีนี้ท่าทีหลังจากนี้เนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง มันเน้นการใช้ความสัมพันธ์ทางการทูตในการเจรจา โดยในการเจรจาทหารก็ไม่ได้ปล่อยให้ฝ่ายการเมืองเจรจาฝ่ายเดียวนะครับ เขาก็ส่งคนไปประกบการเจรจาทุกๆครั้ง เพราะเขาก็ไม่ไว้ใจฝ่ายการเมืองว่าจะไปคุยเจรจาหรือมีดีลลับกับผู้นำกัมพูชาไหม เขาก็ไม่ไว้ใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกครับ เพราะเขาเคยพลาดมาแล้ว เขาเคยพลาดมาแล้ว ในสมัยที่ส่งไปตีความเรื่องเขาพระวิหารน่ะ สองห้าห้าสามมั้ง ส่งไปตีความเรื่องเขาพระวิหารน่ะ ส่งเราก็ยังคิดอยู่ว่าไปทำไมวะ ไปทำไมวะ อ่ะ แต่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ตอนนี้สถานการณ์มันลดความตึงเครียดลง แต่ไทยเนี่ย ผมดูแล้วเนี่ย ท่าทีของพี่ใหญ่อย่างไทยเราเนี่ย โดยเฉพาะกองทัพไทยเนี่ย เอาแน่เรื่องตัดไฟฟ้าตัดอินเทอร์เน็ต เพราะว่าเขาจะตัดมาตั้งนานแล้ว แล้วพอมาเจอเหตุหึ่มๆแบบนี้ด้วย เขาตัดเลยครับ ถ้ากัมพูชาอยู่แล้วเป็นเสี้ยนหนาม คอยมาทิ่มแทงเรา บางคนไปใช้ บางคนไปใช้คำว่าพญาละแว้ง คอยแว้งกัด เราก็ต้องสั่งสอนด้วยการตัดเสี้ยนหนามออกไป ตรงนี้ใช่ไหม ฐานบัญชาการหารายได้ของประเทศเอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี มาจากการตุ๋นเขาผ่านคาสิโน ผ่าน คอลเซ็นเตอร์ ผ่านธุรกิจสีเทา กูตัดแม่งเลย คำเดียวคุณเซนถอย จริงๆเขาเตรียมกำลังไว้รบกับเรานะ กองกำลังที่แข็งแกร่งที่สุดของกัมพูชามาประชิดมาอยู่ในปอยเปตเตรียมรบแล้ว แต่พอคิดสารตะแล้วว่าตัวเองอยู่ในฐานที่มั่น ถ้ามันมีเหตุปะทะกัน ตรงนั้นไม่มีใครเข้าแล้วเศรษฐกิจพัง กัมพูชาสูญเสียรายได้ไปครึ่งหนึ่ง จะเอาที่ไหนรับประทาน สุดท้ายมันก็ผลประโยชน์ตัวเองทั้งนั้นน่ะ